สวัสดีครับ พี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงสุผู้ทุกคนครับ มื้อนี้อาจารย์คมออกมาหน้าอีกแล้วพี่น้องครับ ออกมาหยังวะตี ออกมาเขียนเพลงให้ นักร้องครับ พระเจ้าลูกศิษย์ลูกหานี่แหละโทรมาให้เขียนเพลงให้เป็นเพลงผู้หญิงครับ พระเจ้าที่ไปร้องคู่กันที่นักร้องกะมีชื่อเสียงอยู่นะครับ เป็นเพลงผู้หญิงแต่ว่า เขียนกะ บ่ทันได้แล้วดอกพี่น้อง ใกล้จบแล้วละ <laughs> ใกล้จบแล้ว ตัวหนังสือมูลปานไกลเคลียเนาะ ซื้อเพลงกับบ่ทันได้ตั้งเลยพี่น้องครับ เขียนให้ บัวแก้วศรีบนเพิ่นสิไปร้องคู่นักร้อง ผู้ใดดอก แต่ว่าบ่ได้แบ่ง ผู้นั้นร้องหมองนี้บ่ได้แบ่งผู้นี้ร้องหมองหันครับ แต่ว่าให้ไปแบ่งกันเอานะครับ อันนี้เป็น เพลงที่ เป็นเพลงหมอลำพี่น้องครับ เพลงหมอลำเป็นหมอลำกาฬสินธุ์ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งบ่ทันได้เขียนครับ นั่นคือเป็นเพลงซาครับ อันนี้เพลง ตาเว้นแดงแท่งใจพะนะ สิตั้งซื้อว่าสิละพี่น้องครับ หมอลำกาฬสินธุ์ ตาเป็นแดงแท่งใจเดี๋ยวจังสิไปกรอกลงกระดาษ A4 อัดไก่ส่งไปเพิ่นนะครับ พร้อมกับไทยเนี่ยเพลงไปเพิ่นให้เพิ่นไปกรอกไปลอกไปซีล็อกไป กรอบออกมาเอานะครับเป็นสั้น ตาเป็นแดงเริ่มแทงฟ้า บอกเวลาไก่สิคำ เสียงนกกาห้องน้ำบินกับหังมองสนทั้งคน ช้ำได้แต่เงา หวนคิดพอหน้าเจ้าผู้บ่าวเก่าที่นี้ไป สาวนาควรอะไร นั่งหน่อยใจ อยู่หน้ากวง ไปใส่ไปใส่ละน้อผู้บ่าวไอทิมผู้สาว สาวนาห่วงหาแต่พี่ สุดแสนเสียใจ พี่ไปไม่มาสักที ปล่อยให้สาวนาเวว่าคอยมาเป็นปีไอ้ลืมสัญญาแล้วนี่ ทิ้งน้องไปอยู่ที่ไหน นั่งมองนั่งมองตะเบนยามแลง มันเริ่มอ่อนแสง เหมือนคนหมดแรงร้องไห้ ตะวันสีแดง ยิ่งมองยิ่งแทงหัวใจ ภาพเก่าลอยมา ขึ้นจากนาวันใด เคยเดินเคียงคู่กับอายสุขใจกลับบ้าน ยามเย็น คนแซวเล่นผู้ใดก็เห็นว่าเฮาฮักกันนี้ ถ้าเบิ่งเด้อคู่นี้สู้ต้องได้แต่งกัน จากนั้นอ้ายก็บ่หันกลับมา ทิ้งท้องทุ่งนา สัญญาแล้วมาลืมวัน คิดพ้อบ่นอเคยเก็บบักเล็บแมวนำกัน คิดพ้อบ่นอเก็บบักเล็บแมวนำกัน ลืมแล้วละบ่ใต้ต้นบักคอคุยกัน ว่าสิมามันสัญญาแต่อ้ายกะลืมใกล้จบแล้วพี่น้อง เดี๋ยวต้อยจังน้อยก็สิจบ พี่น้องครับมื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาครับ เห็นผักกาดกองโจโก้อยู่ ผักกาดกองโจโก้อยู่ห่วย แม่ลกผักกาดกูอีกแล้ว เพิ่นว่าเบี้ยกินผักกาดเจ้าพะนะ ไม่ใช่เนื้อข่อยก็เลยลกออกมา มันฝนตก มันก็เลยเบี้ยกินพะนะก็เลยบ่ปากบ่เว้าดอก เอาลกก็ลกสรุปแล้วก็คือว่า <laughs> ผักกาดอาจารย์คมตอนนี้ก็ถอนออกมาเดี๋ยวอยู่สองแปลงน้อยๆครับ บัดที่นี่พี่น้องครับ บอกไปแล้วนี่ มื้อวานนี่เพิ่นว่า เจ้าไปตลาด เจ้าซื้อผลไม้ไม้ข่อยในเด้อพะนะผลไม้ไม้ข่อยเนี่ย เป็นอีหยังผลไม้หยังเป็นพวกบักสมบักแสวนี่ละบักขามป้อมก็ได้บักทันก็ได้บักม่วงก็ได้พะนะข่อยสิไม่ถ่ายคลิป บัดเฮาซื้อบักขามป้อมมาแล้วพี่น้องเอ้ยครับซื้อบักขามป้อมมาแล้วนี่ครับซื้อบักขามป้อมมาแล้ว เพิ่นว่า โอ้ย ข่อยสิไปกินก๋วยเตี๋ยวถ่ายคลิปดอกพะนะหาขอไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยย่างไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาถ่ายคลิปมื้อเช้านี่พี่น้องโอ้เพิ่นนี่มาเป็นตาสั่งแต่หั่นดอกซื้อมาแล้วก็บ่กิน <laughs> บักสมหม้อ บ่แม่นบักสมหม้อบักขามป้อมพี่น้องครับซื้อมาตั้ง20 บาทพุ่นแหม พี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิเว้าพื้นแม่บ้านคักๆซะเถอะครับให้เว้าพื้นเมียจักเที่ยแหน่ บ่อยากเว้าพื้นดอกหันเว้าไปแล้วพี่น้องครับเฮียนอาจารย์คมนี่ก็ ลูก แม่พ่อพ่อแม่ลูกเนาะครับใส่ของก็บ่คือกันดอกจังของใส่พวกยาสีฟันคือกันครับลูกก็สียี่ห้อหนึ่ง พ่อก็สียี่ห้อหนึ่งแม่ก็สียี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ว่า มันมีหลายอย่างอยู่ดอกครับ คันบอกไปแล้วเพิ่นนี่มันตาสั่งหลายอย่างอยู่เด้ แนวมันตาสั่งคักคือบีบสบู่ใส่กันพี่น้อง นี่เป็นตาสั่งตาสั่งบีบสบู่ใส่กัน <laughs> เป็นหยังคือว่าบีบสบู่ใส่กันว่าติ ลูกก็ถูยี่ห้อหนึ่ง ถูเด็ดตอน ถูเอียงอาบเซฟโซไปพวกกะถูได้ทุกอย่างล่ะแต่ว่าเพิ่นมักถูนกแก้วมาบีบใส่กันเด้อบัดทีนี้สบู่มันกำลังถูดีๆครับมันกำลังถูยังไงมาบีบใส่กันแจ๊กก็บ่ได้เอาไปมานี่แนวเป็นตาสั่งคือบีบสบู่ใส่กันยังว่าไม่ใช่เนื้อนี่ <laughs> ไม่อยากเว้าไปหลายพี่น้องเดี๋ยวสิหาว่าเว้าพื้น เมียเนาะอาจารย์คมสิว่าอีกละมากินบักขามน้ำกันครับบักขามปลอมวิตามินซีพี่น้อง โอ้ย โอ้อันนี้บ่แม่นหัวอาหารปลาเดี๋ยวอัดคลิปแล้วสิไปสิทธิ์ปลาต่ออยู่พี่น้อง มื้อแรงจังสีไปต่อเพลงให้ ลูกศิษย์เขาให้มันแล้วนะครับ แนวกินกลับกิน บ่กินก็กินเองก็ได้ตัวหันดอก ซื้อมาแล้วนะได้บักขามป้อมมันเจ้าสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกินบักขามป้อมพี่น้องเบิ่ง เออปะนะเพิ่นว่า ข้าวหนึ่งได้ไปพูดไหมหิวก๋วยเตี๋ยวมาแต่บ้านยายสมผลไหมก็สิกินก๋วยเตี๋ยวดอกข่อยเซาอยากแล้วพะนะเอา ไม่เปลี่ยนไว้แต่ว่าเพิ่นนี่ไหม มันบ่มีบักทันก็เลยซื้อบักขามป้อมเรื่องนั่นน่ะ ว่าอีหยังก็ได้เพิ่นว่า บักม่วงก็บ่มีมื้อนี้มื้อวานเนี่ย แดดลงแล้วพี่น้อง สิบ่าย 4แล้วบ่าย 4 โมงแล้วเดี๋ยวสิไปสิปลากัน แต่จีนเป็นแต่สั่งช่วง โควิดใหม่ๆบ่ทันไปฉีดวัคซีน กลับมาตั้งแต่หันตั้งแต่นี่ไล่ขาเฮาบอกเฮาล้างไม้ล้างมือ ย่านก็ย่านคักย่านแน่ แต่สรุปแล้วบ่เป็นแต่สั่งทอบีบสบู่ใส่กันพี่น้องครับ จนลูกว่าเอ้า แม่คือมาบีบสบู่ใส่กันนี่สิถูสบู่พะนะว่าบีบใส่กันไหม มันกำลังถูดีเนาะพี่น้องคันว่าไปแล้วก็เลยเว้าอีกซะเถอะ <laughs> มันกำลังถูดี ทั้งที่เฮาซื้อมาก่อนใหม่ๆนี่ถูมันถูวัฒนบันไดเอาไปมาถูได้มือสองมือนี่มันกำลังถูดีเด้ บีบใส่กันเป็นสบู่หลายยี่ห้อ คันเฮาว่าเพิ่นว่าก็ถูรถเปียงแม่นแล้ว เจ้าของแม่หันดอกคือในใจอยู่ ห่วย มันเป็นตาสังเถอะอีนางนี่หันดอก โอ้ ถามผู้เขาเจ้าขายเอาใจ คือมีทุกฤดูแถนบักขามป้อมทุ่งนาเนี่ย ทำไมเขาเจ้า ปลูกแล้วก็หดน้ำหดหยังตัวพนะมันเป็นโครงการของเกษตรนะ พี่น้องครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าก็แล้วกัน โว้ย สม น้ำพ่อมันมากินดอกอะไรอ่ะ ชมมาที่ไหน อยู่ดีมีแฮงสุขคนครับความเจ็บจะแสดงความไข้จะสมีพี่น้องครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนพี่น้องครับ หนาวมา 2-3 มื้อแล้วเริ่มหนาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับจังไดกะ รักษาสุขภาพกันทุกๆคนกันแล้วกันครับ คันหูซึกว่า มันจับชิงคือจังสีไข่ก็กินยาระบายคือจังอาจารย์คุ้มบอกเราไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายครับ